แปด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิทยาลัยรังสิต พระศรีศาสดา พระศรีศาสดาจำลองไว้เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของบุคลากรและนักศึกษา สำหรับใครที่คิดจะขอพรกับพระศรี เขาว่ากันว่าต้องบนบานศาลกล่าวด้วยการวิ่งรอบมณฑปหรือถวายน้ำแดง ส่วนเรื่องความรักคงต้องเว้นไว้ก่อน เพราะว่ากันว่าพระศรีท่านไม่ค่อยให้พรด้านนี้เท่าไหร่ หลวงพ่อเพชร บรรดาเด็กๆหอในจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะทุกปีที่มีกิจกรรมรับน้องหอในก็จะให้นักศึกษาใหม่ได้มีโอกาสกราบไหว้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สำหรับใครที่อยากเข้าไปกราบขอพร แนะนำให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ของหอใน เพราะหลวงพ่อเพชรนั้นประดิษฐานอยู่ในห้องพระที่บริเวณชั้นสอง อาคาร เก้า ซี พระพรหม พระพรหมนั้นได้รับการนับถือบูชาในฐานะเทพเจ้าผู้สร้าง การบูชาพระพรหมที่ถูกต้องคือการเตรียมของสักการะให้ครบสี่ธาตุ โดยมีธาตุดินคือดอกบัว ธาตุน้ำคือน้ำสะอาด ธาตุลมคือธูป และธาตุไฟคือเทียน พระพิฆเนศ พระพิฆเนศศรีรังสิตเป็นปางทรงตำราประทีปนั่งบนฐานบัว สร้างขึ้นเพื่อให้คณาจารย์ นักศึกษาและบุคลากรได้เคารพสักการะในฐานะที่เป็นบรมครู ผู้สร้างสรรค์ศิลปะวิทยาการต่างๆ สุริยเทพ องค์สุริยเทพ เทพเจ้าแห่งสุริยะจักรวาล ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้สิ่งมีชีวิตตื่นจากการหลับไหล และยังเป็นที่มาของสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ประจำมหาวิทยาลัย เปรียบได้กับแสงแห่งปัญญาที่ส่องประกายดุจรัศมีแห่งดวงอาทิตย์ เจ้าแม่กวนอิม องค์เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแห่งความเมตตาความกรุณาและความดีงามทั้งหลาย สัญลักษณ์ประจำสถาบันจีนไทยแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและกราบไหว้ขอพร ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิคือที่สิงสถิตของพระภูมิ เจ้าที่ผู้ดูแลพื้นดิน และปกปักรักษาบ้านเรือน อาคาร สถานที่ต่างๆ ตามความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังยึดถือปฏิบัติบูชาสืบต่อกันมา ศาลตายาย ศาลตายายหรือที่บรรดาศิษย์เก่าว่ากันว่าเป็นศาลรุ่นพี่ ก็เป็นอีกศาลที่นักศึกษาและบุคลากรมักจะแวะมาขอพรอยู่เสมอ ใครที่ต้องการขอพรสามารถเข้าไปไหว้ได้ที่บริเวณระหว่างอาคารสองและอาคารสาม และนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งแปดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต